ล่าสุดตอนนี้กรมควบคุมโรคก็มีการเผยแนวโน้มแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าโควิด -19 ประเทศไทยนั้นลดลงซึ่งล่าสุดเนี่ยตรวจพบชาวต่างชาติที่ติดเชื้อสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยเพียงแค่1รายเท่านั้นเองนะครับโดยนายแพทย์ธเรศ กรัศนัยรวิวงศ์นะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เปิดเผยในที่ประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อที่ผ่านมานะครับว่าได้มีการทราบถึงสถานการณ์โรคโควิด -19 ของประเทศไทยที่ตอนนี้มีแนวโน้มที่ลดลงแล้วนะครับโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็พบกว่า200รายแต่ว่าผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดิมที่ยังคงไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าได้รับนานแล้วนะครับแล้วก็ภูมิก็ตกลงก็อยากจะแนะนำให้กลุ่มเสี่ยงนะครับพวก607เนี่ยโดยเฉพาะเข็มกระตุ้นเนี่ยไปทำการฉีดแล้วก็มีการฉีด LAAB ที่พี่ได้พูดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็คือวัคซีนแลบเป็นวัคซีนแบบภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนั่นเองนะครับซึ่งก็มีการพูดถึงมาตรการที่จะใช้แลบเนี่ยในกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีที่ไม่ได้รับวัคซีนมาก่อนด้วยนะครับในที่ประชุมรวมถึงมีการพูดเกี่ยวกับสถานที่ที่จะใช้ดูแลกลุ่มผู้สูงอายุพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมเขาก็ยังได้รับทราบการเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อโควิดที่เข้าสู่ระบบการรักษาของโรงพยาบาลตั้งแต่ 9 มกราคมที่ผ่านมา 12 ราย พี่เอิญ
ครับ
ล่าสุดสัปดาห์ล่าสุดพบเพียงแค่ 1 ราย แล้วก็ไม่ได้มีอาการนะคะซึ่งระบบการเตรียมพร้อมรองรับก็เป็นไปตามแนวทางที่คาดการไว้ทั้งสิ้นเลย
ครับ
แล้วก็ยังมีมาตรการเดิมที่ใช้อยู่ต่อเนื่องนะคะ ส่วนที่กังวลกันว่าหลัง 6 กุมภาพันธ์เนี่ยจะมีกรุ๊ปทัวร์ต่างชาติเข้ามาเยอะนะคะ ที่ประชุมก็มอบกรมควบคุมโรคติดตามสถานการณ์ว่าจะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่
ใช่ครับ
หรือว่ามีประเด็นอื่นแทรกเข้ามาไหมยังไงค่ะ
ใช่ครับสำหรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็จะมีการเปิดจุดฉีดในหน่วยบริการของสังกัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลรัฐนอกสังกัดนะครับตอนนี้ก็เปิดไปแล้ว37จังหวัดส่วนโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็คาดว่าในห้วงสัปดาห์ที่สัปดาห์ถัดไปนะครับก็น่าจะมีการเริ่มให้บริการได้แล้วครับ
ทางด้านนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคท่านกล่าวถึงกรณีการขยายอายุวัคซีนไฟเซอร์บอกว่าวัคซีนที่ใช้ในไทยตอนนี้ก็มีไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกานะคะมีความปลอดภัยสูงมีประสิทธิภาพประสิทธิผลชัดเจนเลขาธิการอย.ระบุด้วยว่าการอนุมัติขยายอายุก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลแล้วก็กฎหมายของประเทศไทยเรานะคะซึ่งประเทศอื่นๆในสหภาพยุโรปสิงคโปร์อินโดนีเซียเขาก็ขยายอายุวัคซีนเป็น15เดือนเหมือนกันนะคะเพราะว่าตรวจสอบแล้วว่ายังมีคุณภาพที่ดีนำมาใช้ประโยชน์ได้นั่นเองค่ะ
เห็นไหมเราก็มีมาตรการหลายอย่างนะครับเตรียมฟื้นฟูเศรษฐกิจเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะเป็น
ค่ะ
New Normal ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ